สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอื้อยอีกแล้วนะคะที่ช่อง Momster Number five วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการกำจัดขนกันอีกแล้วนะคะ การเลเซอร์ก็ถือเป็นการกำจัดขนถาวรอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอื้อยก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเลเซอร์กำจัดขนไปหลายคลิปมากๆแล้วนะคะ ก็สามารถตามไปดูกันได้ การมีวินัยนะคะ สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องนี่ก็จะช่วยกำจัดขนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และมีใครเป็นเหมือนเอื้อยไหมคะก็คือซื้อเครื่องเลเซอร์มาแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะ ไม่มีเวลาทำหรือว่าอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้อมาทำไมนะคะ เครื่องเลเซอร์นี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่มีเวลาเลเซอร์เหมือนอย่างเอื้อยนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะกำจัดขนในเวลาอันรวดเร็วนะคะ อย่างเช่น พรุ่งนี้จะต้องไป มีนัดกับแฟนอะไรเงี้ยหรือว่าจะต้องไปออกงานจะต้องใส่กระโปรงสั้น หรือว่าใส่เสื้อสายเดี่ยวนะคะ เอื้อยก็ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะโซบิลครีมกำจัดขนนะคะ หรือว่าโซบิล Body Hair Remover Cream ค่ะถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเรื่องของการกำจัดขนเนี่ย เอื้อยเชื่อว่าต้องมีหลาย ๆ คนคิดถึงการแว็กซ์อยู่แน่นอนเลยใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมคะว่าข้อเสียของการแว็กซ์คืออะไรนะคะ สำหรับเอื้อยนะคะก็คือกลัวที่มันเจ็บเนี่ยค่ะ เป็นที่รู้กันดีเลยนะคะว่าการแว็กซ์เนี่ยมันจะต้องเจ็บอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรักแร้ก็ยังพอทนนะคะ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะเพราะว่าขนอาจจะบางหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าเป็นขนขาแบบเอื้อยขนขาแบบเยอะๆดกๆอะไรเงี้ยก็จะแบบ เจ็บมากค่ะคุณขาแล้วก็พื้นที่ของเขาเนี่ยใหญ่มากๆเยอะมากๆนะคะ มันก็จะแบบเจ็บเยอะเจ็บนานเจ็บอะไรแบบนี้นะ แล้วถ้าเป็นขนขนน้องสาวล่ะคะคุณคะโอ้ยไม่ต้องพูดถึงค่ะดิฉันผ่านมาแล้วนะคะขนน้องสาวใครเคยแว็กขนน้องใครเคยแว็กขนน้องสาวบ้างคะยกมือขึ้นเลย หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าเป็นประสบการณ์เดียวกันกับเอื้อยหรือเปล่านะคะ คือเรียกได้ว่าเข็ดไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะเหตุเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะคะ หลายปีมากๆแล้วนะคะ ก็คือเอื้อยไปแบบว่ากำจัดขนนะคะเอื้อยไปแว็กขนขานะที่ร้านร้านร้านหนึ่งแหละในห้างอะไรแบบนี้ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะคะ ก็คือสมัยก่อนเนาะก็เหมือนแบบว่าเครื่องเลเซอร์ที่บ้านเขายังไม่มีแบบนี้เนาะเอื้อยก็ชอบไปแบบแว็กซ์ขนขานะคะที่ร้านอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วพนักงานเนี่ยเขาก็จะเชียร์ให้แว็กซ์ ขนน้องสาวเนาะซึ่งก็เอ้ยเราก็จะดีเหรอวะอะไรเงี้ยก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าพนักงานเขาก็เชียร์สุดแรงเลยเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรนะคนที่เคยทำแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาทำซ้ำอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเราก็เออในหัวก็คิดว่ามันก็คงดีเนอะเพราะว่าเขาก็กลับมาทำซ้ำกันตลอดเลยอะแล้วเราก็คิดว่าเออทำก็ได้ค่ะโอเคครั้งนั้นก็คือเป็นครั้งแรกของเอื้อยเลยนะคะเราก็ก่อนอื่นเนาะเราก็ต้องไปนอนกลางขานะอาจจะสิบแปดบวกนิดนึงนะคะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าใครเคยมีประสบการณ์เดียวกันก็คงจะรู้ดีนะก็คือลงไปนอนใช่ไหมคะนอนกลางขาก็เข้าใจนะตอนนั้นคืออายมากๆนะคะแต่ก็คิดว่าพนักงานนะเขาก็คงแบบเจอมาเยอะแล้วอะไรแบบนี้เขาก็คงไม่รู้สึกอะไรนะนั่นแหละซึ่งเขาก็ไม่รู้สึกอะไรจริงๆแล้วเขาก็วิเคราะห์ขนเราไปมาอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ทาแว็กซ์ลงไปนะคะแล้วก็แปะแผ่นนะเสร็จแล้วล่ะค่ะเท่านั้นละคุณคะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะแควกเสียงดังขึ้นมานะคะนั้นคือ น้ำตาเล็ดค่ะคือแบบ ทำคือทำท่านี้เลยคือปิดปากไว้กันร้องเลยนะกันกรี๊ดเลยนะอะไรแบบนี้มีใครเป็นเหมือนกันบ้างคือแบบมันเจ็บมาก เอ้ยก็ต้องทนทำต่อจนเสร็จนะคะหรือว่ามีใครคิดว่าเออแค่นั้นฉันพอแล้วแค่ปื้อเดียวพออะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเสียตังค์ไปแล้วเนอะเราก็ต้องทำให้เสร็จใช่ปะคะแล้วก็แน่นอนค่ะคือไม่ทำแล้วนะคะครั้งนั้นครั้งสุดท้ายคือเข็ดจริงๆนะคะอันนั้นนะซึ่งเนี่ยแหละนี่ก็คือข้อเสียของการแว๊กซ์ขนนะก็คือมันจะเจ็บมากๆนะคะถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นบริเวณที่บอบบางหรือว่าเป็นคนที่มีขนเยอะขนหนาอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละนะ ก็คือถ้าเลือกได้นะก็ขอเป็นอะไรที่แบบไม่เจ็บดีกว่านะคะนั่นก็คือเหตุผลที่เอื้อยแนะนำเป็นครีมกำจัดขนนะคะสำหรับโซบิลครีมกำจัดขนตัวนี้นะคะเขาก็เคลมว่าลูบไม่สะดุดไม่คุดไม่แสบนะคะตัวนี้แล้วก็กำจัดขนรวดเร็วนะคะภายในเวลา ห้า นาทีถึง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ บนกล่องหรือว่าบนซองนะคะก็จะมีวิธีใช้บอกอย่างละเอียดนะคะว่าทำยังไงอะไรยังไงนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถใช้ได้ทั้งขนแขนขนขารักแร้แล้วก็บิกินี่เลยนะคะ
วิธีการใช้สามารถดูได้ที่หน้าซองเลยนะคะ เขาจะมีฝาปิดไว้ให้ถ้าใช้ไม่หมดก็ปิดฝาได้ค่ะ และนี่ก็คือสภาพขนปัจจุบันของเอื้อยนะคะ เดี๋ยวเอื้อยจะลองก่อนนะคะว่าแพ้หรือเปล่านะคะ ก็จะลองบริเวณนี้นะคะ ที่น่องนี้นะคะ เราสามารถบีบครีมลงบนผิวที่ต้องการจะทำได้เลยค่ะ ลองบีบแต่น้อยก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่พอก็ค่อยเติมใหม่ได้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดก็ปิดฝาเก็บไว้ใช้ต่อได้ค่ะ ทาครีมลงบนผิวได้เลยนะคะ ทาหนาๆหน่อยนะคะ จะได้เห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ทาแล้วก็รอเวลานะคะ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เราค่อยล้างออกสำหรับเอื้อยนั้นเลยมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปล้างขากันดีกว่าค่ะ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เพียงแค่ใช้น้ำเปล่าเท่านั้นค่ะ ลูบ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 ถูถูแล้วก็ใช้เล็บสะกิดนิดหน่อยก็เนียนแล้วล่ะค่ะ ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอทำขาส่วนที่เหลือก่อนนะคะ ทาครีมลงบนผิวเหมือนเดิมนะคะ ก็ทาหนาๆหน่อยนะคะ เอ้ยว่าเอ้ยทาหนาแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมดซองเลยล่ะค่ะ สรุปสุดท้ายแล้วนะคะ เอ้ยคิดว่าหนึ่งซองน่าจะใช้ได้กับขาทั้งสองข้างเลยล่ะค่ะ ข้างที่ทำก็จะขาวกว่านิดนึงนะคะ
ตัวนี้เอ้ยลองใช้มาแล้วนะคะแล้วก็หลังใช้ก็รู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะไม่แสบไม่แดงเลยนะคะตัวนี้เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาติถึงสิบห้าชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้นะคะช่วยเรื่องของคงความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะหรือว่าจะเป็นใบบัวบกนะคะที่จะช่วยลดการระคายเคืองนะคะหรือว่าจะเป็นไผ่ดำนะคะเขาก็จะช่วยเรื่อง ปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะครีมกำจัดขนโซบิลนะคะก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือว่า ไลน์ Shop นะคะหรือว่าจะเป็นเพจของโซบิลนี่ก็ได้นะคะเอ้ยจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box นะคะอ๋อแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะก็จะเห็นเครื่องหมายซัมซุงนะคะที่กล่องนี้นะคะหรือว่าที่ซองนี้นะคะเครื่องหมายซัมซุงนี้นะคะหมายความว่ายังไงนะคะก็หมายความว่า ครีมกำจัดขนตัวนี้นะคะได้รับการยอมรับมาแล้วนะคะเรื่องคุณภาพมาตรฐานนะคะแล้วก็ผ่านการรับรองจากรัฐบาลเกาหลีมาแล้วด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ถือเป็นการมาพูดคุยกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องขนขนนะคะปัญหาขนนะคะใครมีปัญหาอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องการกำจัดขนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างและสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็ติดตามเอื้อยนะคะทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะคะก็เอื้อยจะมีสุ่มแจกนะคะห้ารางวัลด้วยกันนะคะให้เอาไปลองใช้กันเลยค่ะ ขออนุญาตแจ้งกติกาไว้ใน description box นะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เอื้อยด้วยนะคะและถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe ให้เอื้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Then we can talk about the weather. If you wanna come to my house, then.